พรรคพลังประชารัฐก็ยังคงยึดครองห้องหลังบัลลังก์และไม่ยอมย้ายออกอยู่เห็นแล้วว่ามีการเอาชั้นหนังสือเหล็กมากั้นเพื่อให้ครึ่งหนึ่งของห้องเนี่ยน่าจะเป็นห้องส่วนตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ไม่เคยเข้ามานั่งในสภานี้เลยด้วยซ้ำ ขอบคุณท่านประธานครับ ผมประกอบวุฒิ ดงพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านครับก็ก่อนที่จะเข้าระเบียบวาระถัดไปคือเรื่องที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วผมก็ขอหารือท่านประธานสั้นๆนะครับจริงๆเรื่องนี้ท่านประธานน่าจะรับทราบอยู่แล้วเพราะเราได้ไปพูดคุยร่วมกันก็คือเรื่องห้องประสานงานของวิปฝ่ายค้านหลังบัลลังก์นะครับซึ่งหลังจากครั้งนั้นที่ผมได้ไปหารือกับท่านประธานหลังบัลลังก์เนี่ยก็ผมได้ ไปอีกรอบหนึ่งนะครับกับท่านรองสองท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ย ก็ผมก็ต้องเอ่ยชื่อตามตรงเลยว่าพรรคพลังประชารัฐที่กำลังยึดครองห้องหลังบัลลังก์โดยพลการอยู่ณตอนนี้นั้นได้ให้สัญญาว่าจะย้ายออกภายใน1สัปดาห์นี่คือเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วที่มีการพูดคุยกันพร้อมกับท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับจนถึงปัจจุบันพรรคพลังประชารัฐก็ยังคงยึดครองห้องหลังบัลลังก์และไม่ยอมย้ายออกอยู่แล้ววันนั้นที่เราเข้าไปด้วยกันกับท่านประธานก็คงเห็นแล้วว่ามีการเอาชั้นหนังสือเหล็กมากั้นเพื่อให้ครึ่งหนึ่งของห้องเนี่ยน่าจะเป็นห้องส่วนตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ไม่เคยเข้ามานั่งในสภานี้เลยด้วยซ้ำผมก็ไม่แน่ใจว่าห้องนั้นท่านพลเอกประวิตรเคยได้เข้าไปนั่งจริงๆหรือเปล่า สิ่งที่แย่กว่านั้นครับท่านประธาน ท่านประธานก็เป็นพยานรู้เห็นในเหตุการณ์การเข้าไปพูดคุยวันนั้นพรรคพลังประชารัฐโดยสสภาคภูมิบุญประมุข บอกว่าไม่มีระเบียบว่าห้องหลังบัลลังก์คือห้องประสานงานของวิปฝ่ายค้าน ซึ่งท่านประธานก็ได้บอกครับ ว่ามันก็ไม่มีระเบียบว่าห้องนั้นเป็นของพรรคพลังประชารัฐเช่นกันสสภาคภูมิบุญประมุขบอกว่าแต่ผมขอยึดผมก็ต้องขอถามไปถึงท่านประธานและท่านรองอีกทั้งสองท่านว่าจะปล่อยให้มีพฤติกรรมแบบนี้ในสภาหรือไม่ และจะจัดการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรณขณะนี้มีพรรคการเมืองที่มีสส36คนยึดห้องหลังบัลลังก์เป็นของพรรคตัวเองโดยพลการไม่มีระเบียบใดๆรองรับและไม่ยอมย้ายออก เพื่อที่จะทำห้องส่วนตัวให้กับหัวหน้าพรรคที่ไม่เคยเข้ามานั่งในสภานี้ด้วยซ้ำผมขอความเห็นท่านประธานครับว่าเราจะจัดการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับหลังจากที่มีการหารือปัญหาเรื่องนี้นะครับผมก็ให้ทางฝ่ายเลขา นะครับ ได้ร่างระเบียบนะครับการใช้ห้องหลังบัลลังก์ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นระเบียบที่ทางท่านประธานเองก็ได้รับทราบแล้วนะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามี การความชัดเจนจากทางท่านประธานในการบังคับใช้ระเบียบนี้เราก็จะมีมาตรการดำเนินงานอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เร็วที่สุดนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่าเบื้องต้นเนี่ยก่อนบังคับใช้ระเบียบเนี่ยเราก็ใช้การเจรจาก่อนนะครับซึ่งก็เป็นแนวทางที่พวกเราทั้งประธานสภาแล้วก็ท่านรองหนึ่งรองสองพยายามช่วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าระเบียบบังคับใช้แล้วก็คิดว่าต้องบังคับใช้ให้เสมอภาคเท่าเทียมนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ